อันนี้แถวบ้านผมเนาะ จะเรียกว่า หอก หรือว่าที่ภาคอื่นผมไม่รู้นะ มันมีเทคนิคการเจาะ เป็นไม้ไผ่ธรรมดาเนี่ยนะครับ ถ้าเรามีเทคนิคการเจาะการอะไรพวกนี้มันจะทำให้มันมีเสียงนะ เมื่อก่อนนี้เขาจะใช้เอาไว้เลี้ยงสัตว์เวลาขึ้นป่าขึ้นเขาวัวอยู่ตรง ภูเขาลูกไหนมันก็จะเห็นหมดนะครับมันจะคือฟังจากเสียงตัวนี้แหละครับเนี่ย ถ้าเป็นหน้าปัจจุบันนี้เขาจะใช้ GPS เนาะแต่ยุคก่อนๆมันไม่มี GPS ใช้ตัวนี้เป็นสัญญาณเสียง เวลาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวเลี้ยงควายหรือว่าพี่ๆจะเอาไป ต่อยอดในการที่ว่าเมนูสั่งอาหารก็ได้นะ แบบลูกค้าจะเรียกว่าเช็คบิลนะ เช็คบิลหรือว่าเอาแขวนไว้หน้าบ้านเวลาเรียกแทนกิ่งก็ได้นะว่า มันก็ดังดีนั่น ถ้าลูกค้ายังไม่มา บ้านผมเรียกว่าหอกเนาะแต่ภาคอื่นผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ดีเมื่อก่อนเขาใช้เลี้ยงวัวครับผมโอเคนะครับกับชิ้นงานจากไม้ไผ่นะครับผมที่มาอบรมที่บ้านอ้อนเนาะอบรมตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 28 นะครับมีสินค้าอยู่หลายๆอย่าง มันเพราะว่าช่วงนี้ไม่มีเวลาตอบเฟซตอบไลน์อะไรก็จะอยู่กับพี่ๆเขาพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นงานพวกงานโชฟางานอะไรพวกนี้จะมีงานของเล็กๆน้อยๆทำจากแก้วบ้างอะไรบ้างเนี่ย เป็นแก้วน้ำกาชากระปุกออมสินอย่างเงี้ยนะ แก้วน้ำ อยู่ที่ว่าใครชื่นชอบยังไงก็ลองมา ลองมาได้เนี่ยนี่ก็แปลทำกันนี่ทำจากไม้ไผ่ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยไม่มีอะไรปนเลยเนี่ย นี่กระดึงก็ทำจากไม้ไผ่ นี่ นี่ทำจากไม้ไผ่คือหลักการของมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ มีไม้ไผ่มีตะปูอยู่สองอาจจะใช้ไม้ไผ่ก็ได้นะแต่ว่าบางครั้ง เรามันหักเราเปลี่ยนเรามันจะเปลี่ยนได้ง่ายเนาะ คือเน้นใช้งานจริงๆนะครับผมโอเคนะกับคลิปนี้ครับผมกับการอบรมที่บ้านอ้อน บ้านอบต.บ้านร้องเนาะของกศนเนาะก็มีอบรมถึงวันที่ 20 ถึง 28 รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ว่า ครั้งที่200เนี่ยรุ่นเนี้ย แล้วเราก็จะไป ประมาณสักช่วง ประมาณเดือนสิงหาเจอกันที่บุรีรัมย์ครับผม บุรีรัมย์นี่ก็งานเยอะเหมือนกันที่ว่าอบรมที่จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ จะไปอำเภอสตึกครับผม นี่ก็เป็นของอบรมชาวบ้านที่พี่เขาอยากเรียนรู้ก็มาที่นี่ได้ในช่วงนี้เนาะเพราะผมจะอยู่ถึงที่ถึงวันจันทร์นะครับผมวันจันทร์วันเสาร์อาทิตย์มาก็ได้ครับแต่เป็นมีงานเยอะเยอะเยอะอยู่เขาทำช้ำแคร่ทำโซฟาทำเตียงอย่างวันนี้ทำเตียงเนาะก็มีกลุ่มชาวบ้านก็ซื้อไปผู้อบรมมาก็ได้เงินแบบไอ้แบบมีกำลังใจให้กับพี่ๆเขาเนาะช่วยซื้อเอาไปใช้งานจริงๆได้เลยอบรมจริงอบรมวันนี้พรุ่งนี้เราก็สร้างรายได้ได้ละอย่างเงี้ยครับผมคือมันขายได้จริงเนาะ อย่างงั้นก็ฝากตัวนี้ด้วยเนาะเพราะชุมชนที่เขาชอบทำ นี่ตัวเท่าไหร่ผมไม่รู้นะ เผื่อใครจะสนับสนุนแรงงานของไม้ไผ่ผมยังชอบเลยครับ โอ้เสียงเพราะมากเลยครับเนี่ย แล้วก็มีอีกอันหนึ่ง ขิมไม้ไผ่ครับนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะแก้ไขนะ เดี๋ยวแต่ผมยังเล่นยังไม่เป็นนะ นะครับ เดี๋ยววันนี้ลุงเขาจะได้ให้ขิม จากไม้ไผ่นะครับแต่ดีดตีไม่เป็นเดี๋ยวให้คุณลุงเขาตีให้อันนี้ลุงเขาเป็นคนทำนะผมไม่ได้ทำครับตัวนี้ หอกตัวนี้ก็ได้รับคำแนะนำจากผู้สูงอายุที่นี่เขาทำ ผมทำตั้งนานไม่ดังครับแต่ว่านี่ พยายามทำแล้วนะ มันมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ว่าโอ้โหเปรียบเสมือนกับเช่นผมบังภูเขาครับทำตั้งหลายรอบแล้วไม่เคยดังเลยแต่มารอบนี้ดังจริงๆครับผมโอเคนะครับที่นี้ท่านนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ